أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيب قلوبنا بالقاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับ ขอความสันติความเมตตา ความรักจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาโดยทุนากันอินชาอัลลอฮฺ ท่านผู้ชมที่รักครับใน ตอนที่สี่นี้ เรายังต่อเนื่องกับ โองการ ที่ผ่านมานะครับ สเต็ปหรือขั้นตอนของการโผผินในด้านในด้านจิตวิญญาณ นะครับเริ่มต้นจากการที่เราจะต้องสรรเสริญ ผู้ที่มีพระคุณต่อเรา หลังจากนั้นจะต่อด้วยกับความสัมพันธ์อันล้ำลึก นั่นคือคำวิงวอน ขอต่อ ผู้ที่มีพระคุณต่อเรา ด้วยเหตุนี้ซูเราะห์ฟาติฮะห์ จึงเริ่มต้นด้วยกับการสรรเสริญ ดังที่เราได้กล่าวมาข้างต้นส่วนในอายะห์นี้ที่เรากล่าวว่าอิยากะนะอบุดู คือการสร้างสายสัมพันธ์กับเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และในโองการถัดมา จะเป็นดุอา นะครับ ผู้ชมที่รักครับการที่เราได้สนทนากับคนรัก เป็นสิ่งที่ช่างหวานชื่นเสียเหลือเกินด้วยเหตุนี้ ที่คำว่าอิยากะ นะครับ ถูกกำหนดให้อ่านถึงสองครั้งในโองการเดียวกัน ทีนี้เรามาดูถึงสารจากโองการนี้ว่า เราได้รับ สารหรือบทเรียนอะไรบ้างจากโองการอิยากะนะอบุดูวะอิยากะนัสตะอีน อันดับแรกพี่น้องครับ เป็นการยอมสยบ ในฐานะที่เราเป็นบ่าวของพระองค์ หลังจากนั้นจึงค่อยขอความอนุเคราะห์ ขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือนะบูดู แล้วก็นัสตะอีน เราขออิบาดะห์เคารพภักดีต่อพระองค์ และเราขอ อนุเคราะห์ขอความช่วยเหลือจากพระองค์ ประการต่อมาพี่น้องครับบ่าวที่แท้จริงของมนุษย์ทุกคน ณเบื้องพระพักตร์ของพระผู้อภิบาลนั้นเขาจะเป็นผู้ที่อิตออัตเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามพระบัญชาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและไม่ใช่มนุษย์หน้าไหนทั้งสิ้น ด้วยเหตุนี้คำว่าอิยากะนะบุดูจึงมาก่อนคำว่าเราอิยากะเฉพาะพระองค์เท่านั้นมาก่อนนะครับมาก่อนเราจะขอเคารพภักดีต่อพระองค์ ประเด็นต่อมาประเด็นที่สาม ถึงแม้ว่าการอิบาดะห์เคารพภักดี ต้องมาจาก ผู้ที่เป็นบ่าวอย่างเรา เ, เท่านั้นทว่าในการอิบาดะห์เคารพภักดีจะต้องมีการขอความอนุเคราะห์ขอความช่วยเหลือจากพระองค์ด้วย และผู้ที่คู่ควรต่อการเคารพภักดีพร้อมกับการขอความอนุเคราะห์ขอความช่วยเหลือนั้น ในฐานะของผู้ศรัทธา มีเฉพาะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น อียากะนะอ์บุดู วะอียากะนัสตะอีน ประการต่อมาพี่น้องครับ อียากะนะอ์บุดูวะอียากะนัสตะอีน ไม่ใช่ทั้งการถูกบีบบังคับ นะครับจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์ไม่ได้บังคับเรา และไม่ใช่ทั้งสิทธิเลือกสรรเสรีจากตัวของมนุษย์เอง นะครับ เพราะเมื่อบ่าวยอมจำนนด้วยกับการกล่าวคำว่าอียากะนะอ์บุดู เราขออิบาดะห์ต่อพระองค์ ดังนั้นมนุษย์ ยังมีสิทธิ์ที่จะเลือกสรร นะครับที่จะไม่เคารพภักดีต่อพระองค์ก็ได้ และเมื่อเรากล่าวว่าอียากะนัสตะอีน แสดงให้เห็นว่าเราต้องพึ่งพิงพระองค์ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญที่จะมา ประกอบกับอียากะนะบุดู นั่นย่อมหมายความว่าอย่างไรครับพี่น้อง หมายความว่าตรงนี้มนุษย์ไม่มีสิทธิ์เลือกสรรใดๆ นอกจากจะต้องพึ่งพิงพระองค์เท่านั้น ประเด็นต่อมา การรู้จักพระผู้สร้าง และรู้จักสิฟัตคุณสมบัติของพระผู้สร้างนั้นถือเป็นจุดเริ่มต้นถือเป็นมุกอดดิมะห์ ในการนำมนุษย์ไปสู่การ ศรัทธาในเตาฮีดในเอกานุภาพของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ร็อบบิลอาลามีน อัรเราะห์มานิรเราะฮีม มาลิกิยามิดดีนอียากะนะอ์บุดูวะอียากะนัสตะอีน พี่น้องครับในมารยาทอย่างหนึ่งอันนี้เป็นประเด็นที่หก มารยาทอย่างในการวิงวอนขอ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ดี ในการอิบาดะห์เคารพภักดีต่อพระองค์ก็ดีนั่นก็คือมนุษย์ จำเป็นจะต้อง สลายตัวตนพยายามสลายตัวตนหรือในภาษาอาหรับเรียกว่าฟะนะ และให้มนุษย์สำนึกอยู่ตลอดเวลาว่าเขากำลังยืนอยู่ณเบื้องพระพักตร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เอกองค์ผู้ทรงเกริกเกียรติเอกองค์ผู้ทรงเกรียงไกร ดังนั้นอียากะนะบุดูจึงให้ความหมายที่มันล้ำลึกในการที่เราจะเคารพภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประเด็นต่อมาพี่น้องครับประเด็นที่เจ็ด ความเชื่อและการให้ความสำคัญกับวันกิยามะห์ ถือเป็นปณิธาน ถือเป็นอุดมการณ์ที่จะนำเราไปสู่การเคารพภักดีหรืออิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงในฐานะของผู้เป็นบ่าว อิมาลิกิยามิดดีนอียากะนะบุดู อัลลอฮ์ พระองค์ทรงเป็นราชันแห่งวันตัดสินพิพากษา ด้วยเหตุนี้เฉพาะพระองค์เท่านั้นที่มนุษย์ควรจะ เคารพภักดีและบูชา ในอายะห์ต่อมาพี่น้องครับอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีม โองการนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดในชะตา ชีวิตของมนุษย์ทุกคน นะครับ อิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมก็คือขอพระองค์ทรงฮิดายะห์ ชี้นำเราสู่หนทางที่เที่ยงตรงหรือซิรอตัลมุสตะกีม ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ เมื่อเราพูดถึงฮิดายะห์ ฮิดายะห์สามารถแบ่งออกได้เป็นสองชนิดหลักๆด้วยกันก็คือ ฮิดายะห์แรกก็คือฮิดายะห์ตักวีนี ผมอยากจะให้พี่พี่น้องได้มองเห็นภาพ และเข้าใจง่ายๆของคำว่าฮิดายะห์ตักวีนี ด้วยกับการหยิบยกตัวอย่าง นะครับการที่ผึ้ง นะครับ ดูดน้ำหวานจากดอกไม้ นะครับและนำน้ำหวานเหล่านั้นไปสร้างรวงรัง น้ำหวานของมัน สิ่งเหล่านั้น มันทำได้อย่างไรพี่น้องครับ ผึ้งเหล่านั้นเรียนรู้มาจากใคร หรือในกรณีอีกกรณีหนึ่ง เมื่อนกนกฝูงใหญ่ นะครับอพยพหลบภัย ในฤดู ฤดูร้อนหรือ ฤดูหนาวก็ดี สิ่งนี้ถามว่ามีเหตุจูงใจอะไร มีใครไปเตือนมันว่าได้เวลาที่มันจะต้องอพยพหลบภัยแล้ว ซึ่งคัมภีร์อัลกุรอาน ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม กอละร็อบบุนัลลซีอะตอกุลชัย คอลกะฮูซุมมาฮะดา พระผู้อภิบาลของเราคือผู้ทรงประทานทุกอย่าง แก่สิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง นะครับ หลังจากนั้นทำไมครับพระองค์ก็ทรงฮิดายะห์ หมายถึงว่าเป็นฮิดายะห์ตักวีนีที่ ไม่จำเป็นจะต้องอาศัย คัมภีร์คัมภีร์จากฟากฟ้าและไม่จำเป็นจะต้องอาศัยบรรดาศาสดามาชี้นำพวกเขา นี่คือตัวอย่างของฮิดายะห์ตักวีนี ต่อมาฮิดายะห์ที่สองก็คือฮิดายะห์ตัชรีอี ซึ่งก็คือการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงรักพวกเรา ทรงเมตตาพวกเรา พระองค์จึงทรงส่งบรรดาศาสดา มาพร้อมกับคัมภีร์จากฟากฟ้าลงมา ให้กับพวกเรา เพื่อที่ให้ท่านศาสดาเหล่านั้น มาชี้นำมาเป็นมุกอดิมะห์หรือเป็น อารัมภบทในการชี้นำฮิดายะห์ให้กับ บรรดามนุษยชาติในแต่ละยุคในแต่ละสมัยและในยุคสมัยของเราก็คือท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเอง พี่น้องครับฮิดายะห์ตัชรีอี ซึ่งเราท่านทั้งหลายได้รับจากพระองค์โดยผ่านการอะไรครับเผยแผ่จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และผ่านคัมภีร์จากฟากฟ้านั่นคืออัลกุรอาน รวมตลอดถึงบรรดาอะห์ลุลบัยต์อะลัยฮิมุสสลาม ผู้ชมที่รักครับ อีกคำหนึ่ง ที่น่าที่จะทำความเข้าใจก็คือคำว่าซิรอต ซิรอตให้ความหมาย ไล่ได้หลายความหมายด้วยกันบ้างก็บอกว่าซิรอตก็คือสะพาน ซึ่งคำคำนี้มีปรากฏในคัมภีร์อัลกุรอานมากกว่าสี่สิบครั้งด้วยกันพี่น้อง ที่ว่าน่าสนใจในที่นี้ก็ตรงที่ว่าการเลือกสรรเส้นทางที่เที่ยงตรงเส้นทางที่ถูกต้องนั้น ถือเป็นการวัดอุณหภูมิทางความคิด และวัดอุณหภูมิทางสติปัญญาของมนุษย์ได้ดีที่สุด อันนี้พี่น้องครับผู้ศรัทธาที่รัก ไม่รวมถึงผู้ที่เป็นมุสลิมมาตั้งแต่กำเนิดเหมือนกับพี่น้องส่วนใหญ่รวมทั้งตัวกับผมเองด้วย อีกประเกอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ นอกเหนือจากซิรอตัลมุสตะกีมหรือทางที่เที่ยงตรงแล้ว ยังมีเส้นทางต่างๆมากมาย ท่านผู้ชมที่รักครับ ที่ล้วนแล้วแต่ เส้นทางเหล่านั้นเป็นเส้นทางหลงทั้งสิ้น ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ ของสติปัญญา อักของมนุษย์ที่พระองค์ได้มอบให้กับเรา ที่จะต้องเลือกเส้นทางให้ถูกต้อง ทั้งนี้ก็ด้วยกับการอาศัยทั้งอายาตภายนอก หรือองค์การที่เป็นสิ่งและอันพลน้อยฟากฟ้านะครับภูเขาต้นไม้ เหล่านี้ถือว่าเป็นอายาตภายนอกและ ต้องอาศัยอายาตภายใน ในการที่จะให้เราได้ตัดสินใจ ส่วนอายาตภายนอกอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วคือสัญญาณต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสรรสร้างมา สำหรับอายาตภายในก็ได้แก่สารธรรมคำสอนจากคัมภีร์กุรอานก็ดี และแบบฉบับจากท่านศาสดาและวงวานอะห์ลุลบัยต์ของท่านศาสดา ก็ดีนั่นเอง ผู้ชมที่รักครับ เนื่องจากเส้นทางที่นอกเหนือจากซิรอตัลมุสตะกีม มีมากมาย ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเส้นทางที่หลงผิด อันได้แก่อะไรบ้างครับพี่น้อง การตกเป็นทาสของอารมณ์ฝ่ายต่ำ เช่น หวังลาภยศสรรเสริญทรัพย์สินเงินทอง การอยากมีหน้ามีตาในแวดวงสังคม การชักจูงชี้นำของซาตานมารร้ายก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่ง การหลงละเมอเพ้อพกไปกับตอวูตไปกับทรราชทั้งหลาย เหล่านี้ท่านผู้ชมครับ ล้วนแล้วแต่เป็นเส้นทางที่หลงผิด ในขณะที่เส้นทางของบรรดากัลยาณชน บรรดาซอลิฮีนก็ดี เส้นทางของเอาลิยะ ผู้เป็นผู้ปกครองของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ดี เส้นทางเหล่านี้พี่น้องครับ วีรชนชะฮีดชัวดะก็ดี เหล่านี้ล้วนเป็นเส้นทางที่เที่ยงตรงทั้งสิ้น ดังนั้นซิรอตัลมุสตะกีมคือเส้นทางของ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อินนะร็อบบีอะลาซิรอติมมุสตะกีม ซิรอ ตัลมุสตะกีมก็คือเส้นทางของบรรดาศาสดานั่นเอง อินนะกะ ละมินัลมุรสลีนอะลาซิรอติมมุสตะกีมดังโองการ นี้ที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่าแท้จริงเจ้านั้นเป็นหนึ่งในจำนวนผู้ที่ถูกส่งมาในฐานะศาสนทูต เพื่อที่จะชี้นำมนุษย์ไปสู่ซิรอตัลมุสตะกีม ซิรอตัลมุสตะกีมคือเส้นทางของปวงบ่าวที่แท้จริงของอัลลอฮ์ดังที่พระองค์ทรงตรัสไว้ในโองการนี้ว่า วะอานิอบุดูนีฮาซาซิรอตุมมุสตะกีม และสู่เจ้าจงอิบาดะห์เคารพภักดีเฉพาะฉันเท่านั้น เป็นการย้ำนะครับว่าจะต้องอิบาดะห์จะต้องเคารพภักดีเฉพาะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น เพราะนี่คือฮาซาซิรอตุมมุสตะกีมนี่คือเส้นทางที่เที่ยงตรงนี่คือซิรอตัลมุสตะกีม ผู้ชมที่รักครับซิรอตัลมุสตะกีมยังหมายถึงการมอบหมาย การตะวักกุลอัลลอฮ์ดังที่พระองค์ทรงตรัสว่ามัยยะตะซิมบิลละห์ ใครก็ตามที่เขาได้ยึดมั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะกอดฮุดิยะอิลาซิรอติมมุสตะกีม คนผู้นั้นจะได้รับฮิดายะห์ทางนำ สู่ซิรอตัลมุสตะกีมอย่างแน่นอน ท่านผู้ชมครับ ในการเลือกสรรเส้นทางที่เที่ยงตรง มนุษย์จะต้องมีความมุ่งมั่น มนุษย์จะต้องมีความบากบั่น ไปพร้อมๆกับการขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เปรียบได้กับอะไรครับเปรียบได้กับแสงไฟนีออน ที่หากว่ามันจะฉายแสงได้ตลอดรอดฝั่ง มันจะต้องพึ่งพาโรงงานไฟฟ้า มิฉะนั้นถ้าหากโรงงานไฟฟ้าต้องปิดตัวลงหรือมีอันเป็นไปอย่างใดอย่างหนึ่ง แสงไฟนีออนนั้นก็จะดับลงเช่นเดียวกัน ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องอาศัยองค์การใน องค์การนี้ในการละหมาดทุกละหมาดของเราก็คือ อิฮดินัสซิรอฏอลมุสตะกีม ขอพระองค์ได้ทรงชี้นำเราสู่ซิรอฏอลมุสตะกีมสู่หนทางที่เที่ยงตรง เพราะ ท่านผู้ชมที่รักครับแม้แต่ท่านรอซูลุลลอฮ์ท่านศาสนทูตของอัลลอฮ์ และบรรดาอิมามะซูมีน ท่านผู้มีเกียรติเหล่านั้นต่างก็ขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ ให้พ้นจาก การหลงทาง ให้พระองค์ได้คุ้มครอง ให้พระองค์ได้ทรงยืนหยัดเท้า ของท่านผู้มีเกียรติเหล่านั้นให้มั่นคง ในหนทางซิรอฏอลมุสตะกีม ท่านผู้ชมครับในการเลือกเพื่อนที่จะคบ ในการเลือกอาชีพที่จะทำ ในการเลือกสายอาชีพที่จะศึกษาเล่าเรียน ในการเลือกที่จะ เลือกหาคู่ครองที่จะเคียงคู่ในการใช้ชีวิตร่วมกัน สิ่งนี้ก็จำเป็นจะต้องพึ่งพาพระองค์ในหนทางซิรอฏอลมุสตะกีมเช่นเดียวกัน เพราะอะไรครับท่านผู้ชม คำตอบก็เพราะว่า ลำพังความเพียงความคิดความเชื่อและศรัทธาที่เรามีอย่างถูกต้องต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้น แต่ในขณะเดียวกันเราไม่ควบคู่ไปกับอามันการกระทำที่สอดคล้องกับหลักศรัทธาของเรา หรือในทางกลับกันอามันใดก็ตาม การกระทำใดก็ตามถึงแม้ว่ามันจะถูกต้อง แต่สวนทางกับหลักศรัทธา ที่เราศรัทธาอยู่ สิ่งนี้ย่อมไม่ทำให้มนุษย์ไปสู่เส้นทางแห่งดวงดาวหรือซิรอฏอลมุสตะกีมได้อย่างแน่นอน ดังนั้น สิ่งที่กล่าวมาแล้วข้างต้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องวิงวอนขอพรจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ทรงชี้นำเราสู่ทางที่เที่ยงตรงตลอดเวลานั่นเอง ท่านผู้ชมที่รักครับ ซิรอฏอลมุสตะกีมมีระดับมีขั้นตอนของมัน แม้กระทั่งบรรดาเอาลียาอุลลอฮ์หรือผู้ปกครองที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พวกเขาเหล่านั้นอยู่ในเส้นทางแห่งสัจธรรม แต่ทว่าพวกเขาก็ยังต้องวิงวอนขอต่อเองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ทรงเพิ่มพูนอะไรครับ ทรงเพิ่มพูนนูรเพิ่มพูนรัศมีเพิ่มพูนแสงสว่างเพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นได้ก้าวไปสู่จุดหมายปลายทางซิรอฏอลมุสตะกีมได้สะดวกง่ายดายยิ่งขึ้นเพราะเมื่อนูรมันเพิ่มพูนมากเท่าไหร่ เส้นทางมันก็ จะยิ่งกระจ่างยิ่งสว่างไสวมากยิ่งขึ้นเท่านั้น ด้วยเหตุนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ในอีกโองการหนึ่งว่าวัลลซีนะตะดาวซาดะฮุมฮุดาวะอาตาฮุมตักวาฮุม วัลลซีนะตะดาวซาดะฮุมฮุดา บรรดาผู้ที่ปฏิบัติตามแนวทางที่เที่ยงตรง แนวทางที่ถูกต้อง พระองค์จะทรงเพิ่มพูน แนวทางที่ถูกต้องให้กับเขา และนอกจากนั้นพระองค์จะทรงเพิ่มพูนตักวาความสำรวมตนให้กับพวกเขา อีกด้วย ท่านผู้ชมที่รักครับ ซิรอฏอลมุสตะกีม ทางที่เที่ยงตรง คือทางสายกลางที่จะต้องไม่เอ็นเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง ดังที่เมาลาอามีรุลมุมินีนอาลียุบนีอบีตอลิบศิษย์เอกก้นกุฏิของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วจนะเอาไว้ในหะดีษบทหนึ่งว่าอัลยามีนู วัชชิมาลู มุดิลละ ทั้ง ทางขวาและทางซ้าย ล้วนจะล้วนแล้วแต่ เป็นทางที่หลง วัตตอรีกุลวุสตอ ฮิยัลญาดะ ทว่าทางที่เที่ยงตรงนั้นก็คือทางสายกลางนั่นก็คือทางของบรรดาเอาลียะบรรดาอัมบิยะและทางของบรรดาอะห์ลุลบัยอะลัยฮิมุสสลามนั่นเอง ซิรอฏอลมุสตะกีมทางที่เที่ยงตรง คือทางที่จะต้องสมดุลหรือในภาษาอาหรับใช้คำว่าอิอติดาน และจะต้องหลีกห่างจากความสุดโต่ง ด้านใดด้านหนึ่ง ทั้งในมิติของอะกีดะห์หรือความเชื่อถือศรัทธา และในมิติของอามันการปฏิบัติ จะต้องไม่สุดโต่ง ในด้านอีมานศรัทธา ดังที่กลุ่มบางกลุ่ม เข้าใจผิดคิดว่า กิจการงานทุกอย่าง ขึ้นอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่มนุษย์ไม่มีสิทธิ์ที่จะลิขิตชะตาชีวิตของตนแม้แต่จะลิขิต แม้แต่จะเขียนแม้จะก้าวเท้าออกจาก ชายคาของตน ในขณะที่อีกฟากฝั่งหนึ่ง ก็เข้าใจผิดคิดว่าในทุกภารกิจขึ้นอยู่กับการลิขิต ชีวิตของตนแต่เพียงผู้เดียวหรือสิทธิเลือกสรรเป็นของเราล้วนๆซึ่งพระผู้เป็นเจ้าไม่เกี่ยวข้องแต่ประการใดในเรื่องนี้ น้องครับนี่คือความสุดโต่งถึงขนาดคิดผิดอย่างมหันต์ว่า พระหัตถ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นถูกล่ามโซ่ อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ ร็อบบีวะตูบีลัย สุดโต่งอีกประการหนึ่งก็คือ การเข้าใจผิดคิดว่าตัวแทนจากฟากฟ้า หมายถึงบรรดาศาสดาและบรรดาวะซีตัวแทนของบรรดาศาสดา ก็คือปุถุชนคนธรรมดาเหมือนกับเราเราท่านท่านเหมือนกับพวกเขาเหล่านั้น แต่ถ้าถามว่า พวกเขาเหล่านั้น ได้รับวิวรณ์จากฟากฟ้าเหมือนกับบรรดาศาสดาด้วยกันนั้นหรือ พวกเขาอาจจะต้องบ้ายกินในบัดดลเมื่อถูกคำถามลักษณะเช่นนี้ เพราะ ความเป็นปุถุชนคนธรรมดาที่เดินตลาด ตามซอกซอยตามถนนของบรรดาศาสดาและบรรดาอาลุนบัยอะลัยฮิมุสสลามนั้นใช่ เหมือนกับเราเราท่านท่านแต่พวกเขาเหล่านั้นได้รับการเลือกสรรจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพวกเขาเหล่านั้นได้รับการวิวรณ์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในการให้เป็นศาสดาและให้เป็นวะซีของบรรดาศาสดา ในขณะที่อีกฝากฝั่งหนึ่ง ก็สุดโต่งถึงขนาดที่เชื่อว่า ตัวแทนของท่านศาสดาบางคน สูงส่งเทียบเท่ากับพระผู้เป็นเจ้าเทียบเท่ากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลอียาซุบิลละห์ ซึ่ง พวกเหล่านี้ถูกเรียกว่าพวกกูลูหรือชีอะห์ที่หลงทางชีอะห์ที่หลงผิดดังที่มีปรากฏหลักหลักฐานในหน้าประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา ท่านผู้ชมที่รักครับสุดโต่งอีกชนิดหนึ่งก็คือ การเข้าใจผิดคิดว่าการตะวัสซุลและการซิยาเราะห์บรรดาอะห์ลุลบัยของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาศาสดาก่อนหน้าท่านนบี และบรรดาวีรชนชัวดะที่พวกเขาได้พลีชีพพลีโลหิตในหนทางของอัลลอฮ์ พวกสุดโต่งเหล่านั้น เข้าใจผิดคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นบิดอะห์ สิ่งเหล่านี้เป็นอุตริกรรมในทางศาสนา ในขณะที่สุดโต่งของอีกฝากฝั่งหนึ่ง ก็หลงงมงายเชื่อทุกอย่างแม้กระทั่งอะไรครับพี่น้อง แม้กระทั่ง พวกเขาเหล่านั้น ยึดเอาจอมปลวกยึดเอา ต้นหมากรากไม้ต้นกล้วยมาเป็น เจวิตมาเป็นพระผู้เป็นเจ้าจอมปลอมของพวกเขา นี่คือความสุดโต่งอีกด้านหนึ่ง ท่านผู้ชมครับสุดโต่งอีกชนิดหนึ่งก็คือ ฟากฝั่งหนึ่ง ไม่คิดที่จะทำงานหาเลี้ยงชีพโดยกล่าวว่าพระเจ้าทรงโปรดปรานพระเจ้าทรงเลี้ยงอัลลอฮ์ทรงกะรีม พระองค์ทรงเลี้ยงไม่ให้เราอดตายอย่างแน่นอน และพวกเขาไม่ใยดีต่อความเป็นไปในทางสังคมพวกเขาหลบหลีกลี้หนีหน้าไปจากสังคม ทั้งการเมืองทั้งเศรษฐกิจ ในขณะที่อีกฝากฝั่งหนึ่ง ก็ทำงานชนิดหามรุ่งหามค่ำ โดยไม่ใส่ใจในพระผู้สร้างไม่คิดที่จะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือความสุดโต่งสุดโต่งอีกด้านหนึ่ง ตัวอย่างของความสุดโต่งในอามันการกระทำเช่น ฝ่ายหนึ่งเคร่งครัดโดยขาดทั้งหลักฐานและเหตุผล อีกฝ่ายหนึ่ง ปล่อยปละละเลยให้ภรรยาและลูกสาวของตน เดินออกนอกบ้านโดยปราศจากฮิญาบ อย่างหน้าตาเฉย ฝ่ายหนึ่งพี่น้องครับ ถือตนีทีเหนียว อีกฝ่ายหนึ่ง ฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่าย ฝากฝั่งหนึ่งคิดว่าการสันสันโดษหรือการแยกตัวออกไปจากสังคม การไม่คบหาสมาคมกับใคร เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ในขณะที่อีกฝากฝั่งหนึ่งนั้น ถือว่าฮักการพีในหนทางของสัจธรรมเพื่อรับใช้ปวงประชาโดยไม่สนใจว่าการรับใช้หรือการพีนั้นจะถูกคันลองคลองธรรมหรือไม่นี่ก็ถือว่าเป็น ความสุดโต่งอีกด้านหนึ่ง ท่านผู้ชมที่รักครับเหล่านี้ล้วนคือตัวอย่างในความหมายของคำว่าสุดโต่ง ซึ่งทำให้ผู้คนได้หลงออกไปจาก ซิรอตัลมุสตะกีมหรือเส้นทางที่เที่ยงตรงนั่นเอง ในขณะที่พระองค์ทรงประทานคัมภีร์มาจากฟากฟ้าและทรงส่งศาสดาให้มาชี้นำซิรอตัลมุสตะกีมให้กับเราว่าเราจะต้องเดินตามคันลองของหะดีษซะกอไลเท่านั้น กุล อินนะนีฮะดานีร็อบบีอิลาซิรอติมมุสตะกีม ดีนัน กิยามัมมิลละตะอิบรอฮีมะฮะนีฟาวะมากานะมินัลมุชริกีน ซอดะกัลลอฮุนอะลียุลอะซีมโอ้มูฮัมหมัด จงกล่าวเถิดว่าแท้จริง พระพระผู้อภิบาลของฉัน ทรงฮิดายะห์ฉันสู่ ซิรอตัลมุสตะกีมสู่เส้นทางที่เที่ยงตรง ดีนันกิยามันมิลละตะอิบรอฮีมะฮะนีฟาเป็นศาสนาที่เที่ยงแท้แน่นอน และเป็นแนวทางของศาสดาอิบรอฮีมผู้แสวงหาสัจธรรม และอิบรอฮีมไม่เคยอยู่ในหมู่ของมุชริกีนไม่เคยเป็นผู้ที่เคารพกราบไหว้บูชาจวิต และไม่เคยตั้งภาคีกราบไหว้บูชาจวิตมาก่อนนั่นเอง ท่านผู้ชมที่รักครับมาถึงตรงนี้ เราได้ตัฟซีรในซูเราะห์อัลฟาติฮะห์มาถึงอายะห์ อิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีม หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงโปรดประทานซิรอตัลมุสตะกีมดังที่เราได้วิงวอนขอต่อพระองค์ทุกเวลาละหมาดและขอพระองค์ได้ทรงโปรดชี้นำเราสู่หนทางที่เที่ยงตรงตลอดไปและขอพระองค์ได้ทรงโปรดชี้นำบรรดาลูกหลานของเราบรรดา เจเนอเรชันที่จะสืบต่อจากเราให้พวกเขาเหล่านั้นได้อยู่ในหนทางซิรอตัลมุสตะกีมตลอดไปด้วยเถิดวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์